สวัสดีครับผมวันนี้พบกับ CRV ปี สองพัน ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ ครับ
ขับได้แอร์เย็น นี่คันนี้ขับมาจากชลบุรีนะ ครับผมเดินไปดิ เดินตามมา ชี้รถด้วยชี้รถ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ
ขอบคุณนะครับ
โอ้ยแทบจะไม่ได้ยิน อ่า Honda CRV ปี สองพัน นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายของ Gen หนึ่ง ก็คือจะเป็นน็อตห้ารูนะครับน็อตห้ารูคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ดีเกียร์ดี นะครับ มีกล้องหลังอ่า นะครับ ก็มาได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Airbag คู่นะครับ Airbag เอ บี เอส แต่ดังนะฮะ ไมล์สองแสน แอร์เย็นนะฮะ แอร์เย็นนะครับ เพลงเพราะไหมคนเพราะเปล่าไม่รู้ มีกล้องหลัง เอาเฮ้ย กล้องหลังไม่มา แน่ กล้องหลังมาแล้ว พอดีใส่เกียร์ไม่ตรง นะฮะ มีกล้องหลังนะครับ แอร์เย็น เพลงเพราะไม่เพราะไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปดูแต่กล้องหลังนะครับ ภายในสะอาดนะครับ ภายในสะอาด แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้า ใช้ไม่ได้ใช้ได้ก็ปล่อยมันนะครับ เพราะว่ามัน เจ็ดหมื่น ต้องไปซ่อมเอาเองนะครับ เราขายตามสภาพเลย เจ็ดหมื่น โล เอ้ย เจ็ดหมื่น บาท แอร์แบ็กคู่นะครับ ไปดูเครื่องกัน ดูประตูหลังก่อน ทีละอย่าง อ่า ประตูหลังนะครับ สะอาดอย่างนี้ไม่มีแล้วฮะ สะอาดแบบนี้ก็ไม่มีแล้วฮะ เน้นเลยฮะ ย้ำเลยฮะ โลกสวยไม่ต้องมานะครับ รถต้องเก็บสี รถเปลี่ยนสีมาสองรอบนะครับ สีเดิมน่าจะเป็นสีบอลหรืออะไรอ่ะ เดิมน่าจะเป็นสีบอลเงินหรือสีอะไรสักอย่างนะฮะ หรือว่าสีทนได้ก็จำไม่ได้นะครับ นะครับ เมื่อก่อนเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แล้วก็เป็นสีแดง หน้าเดิมสีเดิมน่าเป็นสีแดงนะครับ น่าเป็นสีแดงครับ ไม่รู้โต๊ะกินข้าวอยู่ไหมรุ่นนี้จะมีโต๊ะกินข้าวอยู่ โต๊ะกินข้าวไม่อยู่แล้ว เดิมๆนะครับ เดิมเป็นสีแดงครับ อ๋อ กลับทีเดียวครับ กลับเป็นสีเหลือง แล้วก็กลับใจเป็นสีแดง อ๋อ สีแดงเดิม นี่ สีแดงเดิม แดงเดิม แดงเดิม ข้างในไม่ได้พ่น ข้างในไม่ได้พ่นนะฮะ เดิมๆเลย ไม่มีชน ไม่มีชนนะฮะ ไม่มีชนนะครับ ไม่มีชน ไม่มีชน แดงเดิม ว่าไงครับ นั่นแน่ มามานะ เดินไปดูหน้ารถกันครับ เดี๋ยวไปดูหน้ารถ มาไปดูหน้ารถหน่อยครับผม ขอค่านมหน่อยครับ ขอค่านมให้ผมหน่อยครับ ค่านมหน่อยครับ เปิดฝาโปร่งให้พ่อหน่อย เปิดฝาโปร่งหน่อย เร็วๆ เปิดฝาโปร่ง แล้วช่วยยกฝาโปร่งหน่อย ช่วยกันทำมาหากินหน่อยครับ อนาคตนะครับ เด็กนี่เรียนไปก็ไม่ได้อะไรครับ เห็นไปก็เสียก็เทอมเปล่าๆไปไหนอะนี่ดิ โอ้ยคันนี้เดิมผมยังไม่เคยเปิดดูเลยเดิมแล้วนี่สีแดงเดิมสติ๊กเกอร์เดิมโอ้เดิมแบบนี้หายาก โอ้เดิม เราเดิม นี่สมัยเมื่อก่อนนี่จะเป็นวินโพสเดิมแบบนี้เลย โอ้เดิมหมดโอ้สวยนี่ โอ้รถสวย โอ้เดิมหมดเครื่องนิ่งนะครับเครื่องนิ่งเครื่องเดิมโอ้คันหน้าเดิมมากโอ้รถเก่าขนาดนี้ โอ้แค่กลับสีภายนอกภายในไม่ได้กลับโอ้เก่าเดิม โอ้เก่าเดิมมากเก่าเดิมมาก bye bye ก่อน bye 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 ครับอย่าลืมช่วยผมซื้อนะครับเจ็ดหมื่นเก้าสวยกว่านี้เอ้ยไม่ใช่คันเนียบๆไม่ต้องมานะครับ อ่า ใครที่อีโก้สูงก็ไม่ต้องมานะครับคันหน้าเดิมมาก เดิมมาก เดิมมาก เป็นสีแค่ข้างนอกนะครับ เลขเครื่องตรงเลขตัวถังตรงครับดูให้แล้ว ดูให้แล้ว ราคานี้โอนเองนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทขับได้แอร์เย็นกล้องหลังช่วงล่างดีขับมาจากชลบุรีแอร์ไอ้เครื่องไม่พังเครื่องดีเกียร์ดี นะฮะที่วางแก้วมีหมด ที่วางแก้มพับได้เอาซะหน่อยเน่โชว์สเต็ปใช้ได้หมดโอ้ยแอร์เย็นแอร์เย็น โอ้ยรถจะอะไรมากหลักหมื่นนี่ขายผมว่าขายถูกเลยนะเพราะซอกเดิมสีเดิมเออลืมดูสีข้างนอกต้องไปทำใหม่นะครับลูกค้าต้องไปทำใหม่นะครับ สีข้างนอกต้องไปทำใหม่นะฮะตัวนี้เป็นปีสองพันปีเก้าสองพันนี่แหละแต่เป็นน็อตห้ารูตัวแรกตัวแรกแต่เป็นโฉมสองน็อตห้ารูแล้ว นะครับ น็อตห้ารูแล้ว นะครับโอนเองนะครับราคานี้ ใครที่โลกสวยไม่ได้นะฮะถ้าอยากให้สวยรถตัวเองถ้าซื้อไปอยากสวยต้องทำสีนะฮะราคานี้เราขายให้พิเศษแล้วไอ้พวกนี้ไม่ต้องกลัวนะฮะคนที่ไม่เป็นงานนี่เชิญ ไปโหลด Lazada มาฮะพิมพ์มาคำว่า crv Gen วันนะฮะ นะครับ crv Gen วันอะไรมีหมด อะไรมีเป็นเข่งนะฮะใครที่ดราม่านี่รถรุ่นนี้ไม่มีอะไรอะไรหายากบอกได้เลยฮะ Lazada ครับจะตอบคุณได้นะฮะว่าอะไรมีไม่มี ครั้งก่อนดราม่าเชฟว่าโอ้ยซ่อมตายหาวันนี้ให้น้องไป test น้องบอกแอร์เย็นขับดีมากเลยพี่คันบอลนะเดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ให้ฟังแล้วเดี๋ยวก่อนรับรถจะให้ลูกค้า test ก่อนสักแปดสิบรอบก่อนเอากลับบ้าน นะฮะว่ารถผ่านไหม นะฮะตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้นี่คนโลกสวยไม่ต้องมานะฮะเจ็ดหมื่นเก้า รถคันนี้ผมรับประกันขับดีแอร์เย็น ไม่เคยชน มีกล้องถอย ช่วงล่างดีเครื่องดีใครที่เอาเอาแต่พวก เอาแต่พวกแบบเซอร์เซอร์มาดีกว่าพวกเดียวกับผมอ่ะนะพอนะฮะพวกคนที่แบบพอใช้ได้บอกไม่โลภอะไรอย่างเงี้ย ครับ พอมีพอพอใจในสิ่งที่มีพอฮะ